ตาล หญิงสาววัย 25 ปี ตื่นเช้ามาทำอาหารให้สามี ห่อข้าวไปกินที่ทำงาน หลังจากทำอาหารเสร็จ ตาลก็เดินไปปลุกสามี พี่เสก ตื่นได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำงานสายหรอก ปลุกพี่เสกเสร็จ ตาลก็เดินมาจัดสำรับกับข้าว และกระเป๋าทำงานของพี่เสก นี่ค่ะพี่ ตาลยื่นกระเป๋าให้พี่เสก เมื่อเดินมาถึงรถยนต์ พี่เสกหันมาบอกว่า วันนี้ช้องน่าจะมาถึงพลบๆ ค่ำๆ นู่นน่ะ ถ้าพี่เสร็จงานเร็ว พี่จะไปรับช้องเองนะ ได้ค่ะพี่เสก เมื่อไม่นานมานี้ช้อง หลานชายของพี่เสก เรียนจบแล้ว และมาขออาศัยอยู่เพื่อสมัครเข้างาน ซึ่งพี่เสกจะฝากงานให้ พอได้งานมีรายได้แล้ว ค่อยให้ช้องไปหาเช่าห้องเช่าเอาเอง ตาลก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะคิดว่าอีกไม่นานคงได้งานทำ และยังเป็นหลานชายของสามีด้วย แต่ปัญหามันติดอยู่ คอนโดนี่มันมีห้องเล็กไปนิด เราจึงตกลงให้ช้องนอนที่โซฟาหน้าห้อง โดยเลื่อนชั้นวางทีวีมากั้นเหมือนกับกั้นห้องนั่นแหละ วันนี้หลังจากพี่เสกทำงานเสร็จ ก็กลับมาพร้อมช้อง ตาลก็ทำกับข้าวมื้อค่ำเตรียมเอาไว้ให้แล้ว ระหว่างทานมื้อค่ำพี่เสกกับช้องก็พูดคุยกัน ช้องเป็นชายหนุ่มคุยเก่ง จึงทำให้คุยถูกคอกัน พอช้องมาอยู่ด้วย เวลาตาลจะทำกิจกรรมกับสามี ตาลต้องพยายามเก็บเสียง เพราะกลัวช้องจะตื่นมา จนเวลาผ่านไป 4 วันแล้ว ช้องจึงเริ่มสนิทกับตาลมากขึ้น และดูเหมือนว่าช้องจะรู้ว่าเราทำกิจกรรมกัน วันนี้ช้องก็เลยแซวแบบทีเล่นทีจริงว่า เมื่อคืนตื่นกลางดึกเพราะ after shock ช้องอยู่ที่ห้องก็ทำตัวเหมือนอยู่ที่บ้าน บางครั้งก็ใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียว วันนี้ถึงเวลาพี่เสกจัดกิจกรรมเล่นบทรักจัดเต็มและหนักหน่วง แต่ก็ดันเร่งเกินไป เพราะกลัวว่าจะไปทำงานช้า จนปล่อยให้ตาลอารมณ์ค้าง พอพี่เสกออกไปทำงาน ตาลก็เริ่มทำให้ตัวเองผ่อนคลายด้วยการกอดตุ๊กตา ยิ่งไถก็ยิ่งรู้สึกดี จนอดไม่ได้ที่จะปล่อยเสียงออกมาในลำคอ ตาลลืมไปว่าที่นี่ยังมีช้องที่นอนอยู่ ในขณะที่ตาลกำลังเพลิดเพลิน ก็รู้สึกว่ามีมือของใครคนหนึ่งกำลังจับส่วนบนของเธอ หลังจากนั้นก็ลูบไล้ไปที่สะโพก ก่อนจะหยุดอยู่ที่ระหว่างขาของตาล ตาลพลิกตัวไปมา ช้องอย่า เดี๋ยวลุงเสกรู้ ป้าก็อย่าบอกลุงเสกสิครับ หลังจากพูดจบ ช้องก็เริ่มสำรวจเรื่อยๆ โจมตีทั้งบนและล่าง ทั้งคู่ทำกิจกรรมรักกันนานพอสมควร เช้าวันต่อมา ตาลก็ตื่นมาทำอาหารเช้ารอพี่เสกกลับจากทำงาน กลับมาเหนื่อยๆ จะกินข้าวก่อนหรือว่าอาบน้ำก่อนดีคะ ตาลถามสามีก่อนจะเดินเข้าไปกอดพี่เสก กินข้าวก่อนละกัน จะได้อาบน้ำแล้วเข้านอนเลย ได้ค่ะ เดี๋ยวตาลตักข้าวให้นะ หลังจากทานอาหารเสร็จ เสกก็อาบน้ำนอน ตาลก็เอาเสื้อผ้าไปใส่ตะกร้าเตรียมซัก ตกเย็นตาลทำอาหารใส่กล่องให้พี่เสกเหมือนเช่นเคย ช้องเดินมาเพื่อไปหยิบน้ำในตู้เย็นมาดื่ม ก่อนจะเดินออกจากห้องรับแขกไป ช้องเข้ามากอดตาลจากด้านหลัง ก่อนจะขยำส่วนบนของตาลไปด้วย ตาลรีบห้ามก่อนจะมองออกไปนอกห้อง เดี๋ยวลุงเสกก็เห็นนะ พอตาลพูด ช้องก็เดินออกไป เย็นนี้ตาลเดินมาส่งพี่เสกเหมือนเช่นเคย พี่ไปละ เสกเดินมากอดตาลก่อนจะออกเดินทางไปทำงาน ตาลเดินเข้ามาในบ้าน พอพ้นประตูช้องก็โผล่เข้ากอดทันที ป้ากอดลุงเสกแล้วก็มากอดผมบ้างสิครับป้าตาล ช้องไม่พูดเป่า ก็ลูบไล้หน้าท้องและลากลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้มือของช้องได้สำรวจอยู่ข้างล่างของเธอ จนตาลขาอ่อนยืนไม่ไหว หลังจากนั้นช้องก็พาป้าสะใภ้เข้าห้อง วันนี้ตาลคงได้กินอย่างอื่น ที่มันไม่ใช่ข้าวอีกแล้ว การกระทำของช้องเป็นสิ่งแปลกใหม่โดยสิ้นเชิง มันช่างแตกต่างจากพี่เสก ทุกครั้งที่ช้องโดนตัวของตาล ตาลจะอ่อนไหวง่าย แล้วก็ยอมช้องทุกครั้งไป